ตาดูนะฮะคุณผู้ชมวันพรุ่งนี้ 19 กรกฎาคม จะชี้ชะตาประเทศไทยแล้วว่าประเทศไทยจะมีนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 หรือไม่ รอบ 2 แล้วนะฮะกับการโหวตนายก แต่คุณผู้ชมผมเริ่มต้นอย่างนี้เราไล่กันมาตั้งแต่ช่วงทุบโต๊ะข่าวช่วงที่ 1 แล้วก็ต้นทุบโต๊ะข่าวช่วงที่ 2 แล้ว วันนี้ล่าสุดเลยฮะสดสดร้อนๆคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์วันนี้มีการโพสต์ Facebook ล่าสุดเลยนะฮะบอกว่าปิดสวิตช์ประชาชน ไม่ใช่ปิดสวิตช์สวนะฮะแล้วก็ไม่ได้ปิดสวิตช์อะไรด้วย แต่วันนี้พูดแบบนี้เลยฮะปิดสวิตช์ประชาชน แล้วก็เอาพาดหัวข่าวอะไรต่างๆ จากสำนักข่าวต่างๆ มีบอกดีล love ไม่ใช่ดีลรัก
อืม
แล้วก็งงดีลลับของชูวิทย์คืออะไร
อุ๊ย
แต่วันนี้คุณชูวิทย์บอกแบบนี้ฮะปิดสวิตช์ประชาชน ประชาชนสนใจเรียนรู้การเมืองไทยการโหวตนายก ผมถามทุกวี่ทุกวันพิธาจะได้เป็นนายกไหม ให้ลองอ่านดังต่อไปนี้นะฮะ เพราะขณะนี้การเมืองพลิกเปลี่ยนแปลงทุกวัน แต่เท่านี้นิ่งแล้วคือ การเมืองการเลือกตั้งไม่ใช่ตัดสินว่าใครได้เป็นรัฐบาล แม้ได้เสียงจากประชาชนมากสุดยังเป็นฝ่ายค้านได้ นี่ข้อแรกนะฮะ ข้อแรกคุณชูวิทย์มาก็เดือดแล้ว บอกว่าพรรคที่ได้เสียงจากพี่น้องประชาชนเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่เลือกตั้งกันไปเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่ไปเป็นฝ่ายค้านได้ ดังนั้นการเลือกตั้งจึงเป็นเพียงพิธีกรรมของคนไทยที่ออกไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเท่านั้น 2. การจับมือจัดตั้งรัฐบาลของพรรค8พรรคร่วมรัฐบาล เป็นละครที่ถูกบังคับแสดงให้ประชาชนดู ดังนั้นดูได้แต่อย่าไปหลงเชื่อ โอ้โห และ MOU ล่ะฮะคุณชูวิทย์ที่เขาไปเซ็นกันมา8พรรคร่วมรัฐบาล ข้อต่อมาก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านในที่สุด โอ้โห นี่ชูวิทย์โพสต์เลยนะฮะ แล้วก็มีการบอกเหมือนกันก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านในที่สุด ไม่มีรักแท้ทางการเมือง แม้แต่ว่ามือใครยาวสาวได้ก็สาวเอา เพื่อไทยจะมาเป็นแกนนำพลิกข้ามขั้วแม้เสนอให้เพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล แต่หากยังมีก้าวไกลก็ไม่ผ่านสวชีวิตจริงต้องดูกันยาวๆ ไม่ใช่หนังตลก แล้วมีการบอกนะฮะ สูตรจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ มีการเตรียมสลับพลิกขั้วรัฐบาล โดยเพื่อไทยเป็นแกนนำและประสบความสำเร็จโดยผ่านเสียงสว ภูมิใจไทยจะได้ร่วมรัฐบาล และได้เป็นกระทรวงคมนาคม กับสาธารณสุขเหมือนเดิม
อ้าว
ถ้าเป็นกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นคุณอนุทินสิฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเป็นกระทรวงคมนาคม คุณศักดิ์สยามหรือเปล่า
อืม
โอ้โหคุณชูวิทย์ไปรู้ข้อมูลอะไรมา ส่วนพลังประชารัฐก็จะมารวมกับทางด้านของพรรคเพื่อไทยด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็จะได้นั่งกระทรวงมหาดไทย เอาล่ะ ผมสรุปแบบนี้ฮะ คุณชูวิทย์โพสต์ยาวเลย ชูวิทย์คาดการณ์การเมืองไทยเป็นแบบนี้ฮะคุณผู้ชมมีด้วยการสรุปใจความสำคัญคือข้อที่ 1 คุณพิธาจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ข้อที่ 2 นายกจะมีการเลือกแล้วก็มีการบอกเหมือนกันนะฮะจะเลือกได้รอบที่ 3 พรุ่งนี้รอบ 2 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเสนอคุณพิธา
อืม
ไม่ได้เป็นนายกแน่ๆ
ความแน่
แล้วก็บอกว่ารอบ 3 เนี่ยผ่านสวฉลุยเลย รอบแล้วก็ข้อที่ 3 ที่สรุปมาคือเกิดพลิกขั้วรัฐบาล แล้วเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับภูมิใจไทยแล้วก็พลังประชารัฐ ก็ยึดเสียงในส่วนของสสเนี่ยเสียงข้างมากอยู่แล้วแหละแล้วสวถ้ามีพลังประชารัฐนำโดยบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพร้อมกับรวมใจภูมิใจไทยคุณอนุทินชาญวีรกูล ยังไงสวก็โหวตข้อ 4 ข้อนี้ สำคัญคุณฝ้ายคุณผู้ชม
ค่ะ
คุณชูวิทย์บอกบางช่วงบางตอนบอกยุบพรรคมีแน่
นั่น
แล้วตอนนี้เตรียมตั้งพรรคใหม่ไว้รอแล้วชื่อพรรคอนาคตไกล
แกก็เข้าใจคิดเนาะ
ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าคุณชูวิทย์หมายถึงพรรคอะไรหรือเปล่าแต่อนุมานเอาเองนะฮะถ้าบอกว่าเป็นอนาคตไกลคืออนาคตใหม่มาเป็นก้าวไกล
อืม
แล้วจะไปเป็นอนาคตไกลไหมเพราะคุณชูวิทย์บอกจะมีการยุบพรรคอย่างแน่นอน แล้วทางด้านของคุณชูวิทย์อย่างที่บอกไปสูตรของคุณชูวิทย์ก็จะเป็นเท่ากับแบบนี้เลยฮะ นายกรัฐมนตรีมาจากฝั่งเพื่อไทย
อืม
ยังไม่รู้ว่าจะเป็นคุณเศรษฐาหรือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร
อา
แล้วคุณอนุทินก็รัฐมนตรีสาธารณสุขไง
เดี๋ยวก่อนนะคะ คุณประวิตร คุณเศรษฐา คุณแพทองธารเนี่ย ก็มีชื่อที่พูดกันอยู่เนืองๆ ได้ยินเข้าหูว่า เออ มี แต่ขวามือสองท่านนี่มายังไง
นั่นน่ะสิแต่คุณอย่าลืมนะวันนี้คุณชาดาไทยเศรษฐ์เนี่ยมีการบอกเลยนะถ้าพรรคอันดับหนึ่งคือพรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้พรรคอันดับสองพรรคเพื่อไทยก็ยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้พรรคอันดับสามคือพรรคอะไร
เพื่อไทย ก้าวไกล ภูมิใจไทย 71 เสียง
พร้อมจัดตั้งรัฐบาล แล้วลองดูฮะแล้วบอกเลยว่าไม่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยอย่างแน่นอนคุณผู้ชมฮะวันนี้คุณชูวิทย์โพสต์ผมขอกลับไปที่คุณชูวิทย์แล้วคุณชูวิทย์มีการโพสต์ข้อความหนึ่งมีการบอกเหมือนกันนะฮะณขณะนี้รอดูได้เลยในส่วนของการเซ็น MOU ต่างๆมันจะมีการสลับพลิกขั้วแล้วก็บอกว่าตอนนั้นบอกไม่มีดีลลับมีแต่ดีลรักแต่ตอนนี้กลายเป็นดีลลวงไปแล้ว คุณชูวิทย์พูดทิ้งท้ายต้องให้เกียรติกับคุณชูวิทย์ด้วยผมพูดไม่ได้มีวัตถุประสงค์เชียร์หรือทำลายใครแต่ต้องการให้ประชาชนรู้เท่าทันการเมืองเท่านั้น นี่คือโพสต์ของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์สดๆร้อนๆเมื่อกี้นี้เลย เตรียมยุบพรรค แล้วตั้งพรรคใหม่แล้วอนาคตไกล
ส่วนประชาชนไม่ต้องไปพูดถึง
ปิดสวิตช์ไปเลยประชาชน 14 ล้านเสียง
การเมืองไม่ใช่เรื่องของเรา
คุณผู้ชมฮะพูดถึง